ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ได้ถวายทานได้รักษาศีล ได้ปฏิบัติธรรมฟังธรรม เป็นไปเพื่อการเจริญในเรื่องของสติปัญญาบุญบารมี เป็นสิ่งที่ <coughs> บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วมีความปรารถนามีความต้องการที่จะได้รับบุญรับกุศล เป็นของที่หาได้ยากเพราะในโลกแห่งวิญญาณแล้วเป็นโลกที่ขัดสนสำหรับคนที่ไม่ได้ทำบุญทำกุศลมา ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาหรือช่วยเหลือตนเองได้ ไม่เหมือนกับบนโลก <coughs> ของมนุษย์โลกของมนุษย์นั้นขัดสนก็ยังทำมาหากินหา โอกาสที่จะได้ เอาในสิ่งที่ตนเองขาดตกบกพร่องได้มาเป็นสมบัติของตนเองในโลกของวิญญาณแล้วเป็นโลกแห่งทิพย์เป็นโลกแห่งความถูกต้องยุติธรรมเป็นเรื่องแห่งสัจธรรมเป็นโลกแห่งความ <coughs> ตั้งอยู่บนความเป็นจริงด้วยกฎแห่งกรรม ดังนั้นเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้ประกอบ พิธีอันเป็นสิริมงคลก็จึงเป็นที่มาของความพอใจที่มาของความสุขใจของดวงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลืออีกกระทั่งถึงเทพเทวดาน้อยใหญ่ก็จะได้พากันตั้งอกตั้งใจที่จะประกอบพิธีและไล่ร่วมฟังธรรมอันเป็นการเจริญปัญญาอันเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจพัฒนาตนเองเราทั้งหลาย <coughs> ได้เป็นผู้ถูกอวิชชาทั้งหลายเป็นผู้ปิดบังและเป็นผู้ <coughs> ครอบงำรวมกระทั่งถึงดลจิตดลใจทำให้กลายเป็นคนไม่ได้เข้าถึงความเป็นจริงเมื่อไม่ได้เข้าถึงความเป็นจริงมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จึงเป็นบุคคลที่สุดโต่งไปในข้างใดข้างหนึ่งเป็นการที่เราทั้งหลาย <coughs> จะต้องเป็นผู้รักษาสถานะของจิตใจการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเป็นผู้สำรวจตรวจตาผู้ใดก็ตามที่มีจิตใจ <coughs> กระวนกระวายกระสับกระส่ายเป็นคนผู้มีความฟุ้งซ่านเป็นบุคคลที่ไม่ได้มีความสงบเยือกเย็นนั่นก็เป็นเหตุ เป็น <coughs> เป็นเหตุที่ได้ทำกันมาการที่เราทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำเหตุกันมานั้นเพราะเราไม่เคยทำใจให้เป็นกลางการทำใจให้เป็นกลางนั้นเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอุเบกขา บรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่สามารถทำใจให้เป็นอุเบกขาได้เพราะเราได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นที่ยึดเป็นที่หวงเป็นที่แหน เป็นที่ปรารถนาเราเกี่ยวข้องกับผู้คนไม่ว่าจะตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราได้สร้างกันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทายาทใดๆก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้มนุษย์เข้าไปคลั่งไคล้ไปเกิดความรักไปเกิดความหวงแหนไปเกิดความ <coughs> ห่วงหาอะไรอาวรณ์นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลในจิตใจเพราะเมื่อเราห่วงใครรักใครแล้วเราก็จะมีจิตใจที่จดจ่อเร่าร้อนและเป็นผู้วิตกกังวล การวิตกกังวลและจิตใจจดจ่อเร่าร้อนนั้นเป็นอกุศลจิตเป็นสาเหตุที่ทำมาให้เกิดความกระสับกระส่ายการฟุ้งซ่านการทุกข์ทรมานใจเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ถ้าได้พิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว ก็เป็นเพราะว่าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเราไม่เคยปล่อยใจให้เป็นกลางกับของต่างๆมนุษย์มีความเกี่ยวข้องกับของทั้งสามสิ่งสิ่งที่หนึ่งก็คือ สิ่งที่หนึ่งก็คือเรื่องผู้คนทั้งหลายที่มันมีความเกี่ยวพันกันซึ่งเราไม่สามารถจะปล่อยจะวางได้แม้กระทั่งเป็นเรื่องที่เราเห็นกับตาและอยู่กับสถานการณ์แห่งความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทยอยจากกันไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ได้มีใครเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ธรรมชาติก็จะพัดพรากจากของทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ในลักษณะที่ ไม่มีความมั่นคงถาวรแต่มนุษย์ก็ยังเป็นผู้ที่เข้าใจผิดว่าเราสามารถควบคุมได้ครอบครองได้ถึงจะควบคุมไม่ได้เราก็ยังเป็นผู้หลอกตัวเองว่าเรานั้นจะเป็นเจ้าของเรานั้นจะเป็นผู้ที่จะบังคับบัญชาได้เพราะฉะนั้นจิตใจที่ไม่เป็นกลางไม่เป็นอุเบกขาก็จะพบกับความทุกข์ในขณะที่กำลังครอบครองและจะทรมานในขณะที่ต้องพลัดพรากจากไปเพราะในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้สิ่งใดที่เราเห็นสิ่งใดที่เรามีสิ่งใดที่เราครอบครองเกี่ยวข้องก็จะเริ่มนับถอยหลังที่จะต้องจากกันไปนั่นหากใครไม่เข้าใจ ก็จะเป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความทุกข์ยากลำบากทรมานบางคนก็เป็นผู้ที่หลงไหลคลั่งไคล้ผูกพันกับบรรดาสัตว์และ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเกิดจากความสวยงามความรักใคร่ความสงสารความเมตตาความเอ็นดูหรือจะเป็นสถานะแห่งการทำให้เกิดจิตใจอันเกิดความสุขอันเกิดจากมีสัตว์มีสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้เกิดความเจริญหูเจริญตาสนุกสนานและเป็นผู้ที่ เพลิดเพลินนั่นก็เป็นที่มาของการยึดมั่นใจก็จึงเป็นผู้ไม่สามารถปล่อยให้เป็นกลางได้เราจะกลายเป็นผู้วิตกกังวลหากเราต้องเป็นผู้ที่ เกี่ยวข้องรับผิดชอบไม่ว่าจากการ บำเพ็ญเพียรใดๆหากเป็นผู้ที่ไม่สามารถทำความสงบได้ก็จะเป็นเหตุเพราะว่าเรานั้นไปได้ผูกพันเราไปวิตกกังวลเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบทั้งๆที่เราไม่ควรจะไปยุ่งไม่ควรจะไปเกี่ยวไม่ควรที่จะไปผูกพันแต่เราก็ไปทำให้เกิดเป็นภาระให้เกิดเป็นหน้าที่ให้เกิดเป็น เชือกเป็นโซ่ที่ผูกคล้องเอาไว้หลายคนนั้นไม่สามารถที่จะสร้างคุณงามความดีได้ให้ไปวัดก็ไปไม่ได้ถามว่าทำไมถึงไปไม่ได้เพราะห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ห่วงสุนัขห่วงสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ก็เป็นสิ่งที่ผูกมัดบรรดาสรรพสัตว์มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงทำให้ขาดโอกาสไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและพัฒนาบุญกุศลและสติปัญญาเกิดขึ้นได้ หลายคนนั้น <coughs> ก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในข้าวของต่างๆทรัพย์สินเงินทองเป็นผู้ ปรารถนาที่อยากจะมีมั่งความมั่งคั่งร่ำรวยให้ได้เป็นผู้ได้ ประสบแต่ความสุขความสบายใจเป็นผู้ที่อยากจะบอกอยากจะกล่าวและบอก กับผู้อื่นว่าเราเป็นผู้มีทรัพย์สินมากมายมีเพชรนิลจินดาไม่ว่าจะมีข้าวของที่มีของมีค่าใดๆเกิดความภาคภูมิใจเราก็จึงหวงจึงแหนเราก็จึงกลายเป็นคนวิตกกังวลเหมือนกับบรรดาผู้คนที่มีข้าวของจะไม่สามารถนอนหลับได้อย่าง <coughs> สะดวกสบาย แตกต่างจากภิกษุสงฆ์หรือพระพุทธเจ้าไปที่ไหนก็นอนหลับ นอนหลับได้สบายไม่เป็นห่วงอะไรไม่มีอะไรมากมายมีแต่อัฐบริขารเครื่องต้องอยู่ใช้เพียงแค่แปดอย่างและรู้ตามความเป็นจริงถึงแปดอย่างนี้ก็ยังไม่ติดไม่ไม่เป็นที่ผูกมัดในจิตใจรู้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าของทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ที่มีอยู่ที่ครอบครองอยู่นั้นก็จะต้องจากก็จะต้องพลัดพรากก็จะต้องสูญเสียหายไปเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา นี่ก็แปลว่าสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นถูกครอบงำก็มีทั้งคนมีทั้งสัตว์และสิ่งของที่เป็นของที่จับต้องได้หากเราไม่ใจไม่วางใจเป็นกลางไม่วางใจเป็น <coughs> อุเบกขาเราก็จะเป็นผู้เร่าร้อนเราก็จะเป็นผู้ทุกข์ทรมานก็จะกลายเป็นผู้วิตกกังวลและและปรารถนาขวนขวายอยากจะได้มาไม่จบไม่สิ้นและสิ่งนี้ก็เป็นที่มาของการสร้างเวรสร้างกรรมเมื่อเราปรารถนาและเราวิตกกังวลเราก็จึงกลายเป็นผู้ขวนขวายอยากจะหาความสุขเข้าใส่ตัวอยากหาความมั่งคั่งร่ำรวยเข้าใส่ตัวอยากจะหาความ <coughs> ยิ่งใหญ่เข้าใส่ตัวนั่นก็จึงเป็น สิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นไม่สามารถอยู่กับความสงบได้เมื่อไม่อยู่ในความสงบก็จะกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเมื่อคนฟุ้งซ่านก็จะไม่มีสติเมื่อไม่มีสติก็จึงไม่มีปัญญาเมื่อไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถกำจัดอาสวะกิเลสได้เมื่อไม่กำจัดอาสวะกิเลสไม่ได้ก็จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดทำให้เกิดความทุกข์ยากทรมานอันเกิดจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังก็เป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้บอกกับผู้ที่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรว่า ควรจะต้องวางใจเป็นอุเบกขาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งผูกมัดสิ่งล่อลวงสิ่งทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายสิ่งทำให้เกิดความ <coughs> เสียเวลาและก็ทำให้เกิดความเสียใจเราก็คิดว่ามีแต่ข้าวของที่เราจับต้องได้เป็นปัญหาแท้จริงแล้วสิ่งที่ไม่มี <coughs> ไม่มีตัวไม่มีตนไม่สามารถจับต้องได้ก็ไม่มีความ ไม่ได้มีความน้อย <coughs> ไม่ได้มีความอิทธิฤทธิ์น้อยไปกว่าของที่จับต้องได้เลยเช่นเราเป็นผู้ที่มีความปรารถนาจะได้รับการสรรเสริญอยากจะได้รับชื่อเสียงอยากได้รับความยินดีอยากจะได้รับเกียรติยศอยากได้รับอำนาจวาสนาบารมีนั่นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ก็ไขว่คว้ากันหลายคนนั้นขอให้ได้มีการเชิดชูขอให้ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนขอให้ได้มีอำนาจขอให้ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ให้ได้มีผู้คนสรรเสริญ เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเร่าร้อนเป็นผู้ที่มีแต่ความวิตกกังวลขนขวายหามาก็จึงเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันทั้งทั้งที่เกียรติยศชื่อเสียงก็ไม่ได้มีคุณค่าราคาในเวลาตายทุกคนก็ไม่มีใครจำเราได้เพราะชื่อเสียงทางโลกชื่อเสียงของ <coughs> โลกธรรมนั้นเป็นชื่อเสียงที่ไม่ได้ก่อประโยชน์และไม่มีความ มีคุณค่าใดๆไม่ได้มีสิ่งที่จะช่วยเหลือเราในยามที่ตาย ดังนั้นผู้ใดก็ตามไม่ได้อยู่กับความสงบร่มเย็นและไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงก็จะถูกสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าครอบงำเมื่อเข้าครอบงำแล้วใจก็จึงไม่เป็นกลางไม่เป็นอุเบกขาไม่มีความถูกต้องไม่มีความยุติธรรมเมื่อไม่มีความถูกต้องไม่มีความยุติธรรมและก็ไม่ได้มีความสงบเยือกเย็นก็จึงกลายเป็นผู้ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อเราไม่สามารถเข้าสู่ความสงบได้ปัญญาก็จะไม่เกิด ความเร่าร้อนก็จะเผาผลาญทำให้เกิดความยุติในการ <coughs> ในการที่จะบำเพ็ญเพียรหลายคนจงไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วความวุ่นวายในจิตใจนั้นก็เกิดจากการที่เราไม่ทำใจให้เป็นอุเบกขาเมื่ออะไรก็ตามที่ไม่เป็นอุเบกขามันก็จะไม่เกิดความยุติธรรมมันจะไม่เกิดความถูกต้องไม่เกิดคุณธรรมไม่ได้เกิดความเป็น <coughs> เหตุเป็นผลเพราะเมื่อมีการยึดมั่นถือมั่นเราก็จะกลายเป็นผู้เข้าข้างมนุษย์นั้นพร้อมที่จะเข้าข้างในสิ่งที่ตัวเองรักพร้อมที่จะ ปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองเกลียดที่ตัวเองชังทั้งทั้งบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ตัวเองรักนั้นก็ไม่ได้ถูกต้องไม่ได้มีเหตุไม่มีผลไม่มีความยุติธรรมแต่เพราะความรักเพราะความยึดเพราะความห่วงนั้นเราก็จึงกลายเป็นผู้ที่สามารถที่จะตัดสินพิพากษาผู้ใดผู้หนึ่งด้วยความรู้สึกที่ไม่เป็นกลางไม่เป็นการปล่อยวาง <coughs> บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ถูกการครอบงำจากการไม่เป็นใจที่เป็นอุเบกขาไม่เป็นใจที่เป็นกลางก็จึงทำให้เกิดเวรเกิดกรรมเมื่อเกิดเวรเกิดกรรมก็จึงกลายเป็นผู้มีอุปสรรคอันมากมาย หลายคนปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้ตัวเอง ไม่ว่าจะปฏิบัติมามากมายยาวนานใดๆก็ตาม แต่เมื่อปฏิบัติไปแล้วก็ยังมีความชื่นชมยินดีที่อยากจะให้คนทั้งหลายทั้งปวงมาสักการะบูชามายกย่องมาสรรเสริญมาทำให้ตัวเองดูมีคุณค่ามีราคา และนั่นก็คือความเข้าไปยึดไปเกี่ยวไปข้องการเข้าไปยึดไปเกี่ยวไปข้องบางครั้งบางคราก็แสดงอาการที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าเป็นการกระทำเป็นคนบ้าอำนาจเป็นคนใช้วาจาที่ข่มขู่ข่มเหงเพื่อที่จะบอกสถานะของตนเองว่าฉันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ฉันเป็นผู้มีอำนาจฉันเป็นผู้มีศักดิ์มีศรีมียศถาบรรดาศักดิ์ นั่นก็แปลว่าเรากำลังไปยึดติดไม่มีความเป็นอุเบกขาไม่มีจิตใจที่เป็นกลาง <coughs> ก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมหลายสังคมก็เดือดร้อนกันเพราะบรรดาผู้คนนั้นเข้าไปยึดเข้าไปเกี่ยวข้องและก็เข้าไปทำให้เกิดความแตกแยกไม่ได้พิจารณาไม่ได้สำรวจตรวจตาตนเองว่าทุกครั้งทุกการกระทำนั้นเป็นไปเพื่อการกระทบคนอื่นหรือเปล่าเรากำลังจะบอกสถานะอะไรให้ใครรู้หรือเปล่าว่าเรานั้นยิ่งใหญ่เราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีหากใครก็ตามยังไม่ได้ทำใจให้เป็นกลางยังหลงไหลในโลกธรรมนี้ก็แปลว่ากำลังถูกกิเลสครอบงำหลอกลวงไม่ว่าเราจะทำงานใหญ่ไม่ว่าเราจะทำงานเล็กไม่ว่าจะทำงานกุศลและงานที่เป็นธรรมทางโลกใดๆก็ตาม เราก็จะต้องทำกายทำใจให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขาให้รู้ตามความเป็นจริงว่าเราทำดีที่สุดแล้วและมันเป็นสิ่งที่จะต้องผ่านไปไม่มีความหวังไม่มีความปรารถนาที่จะได้จากการกระทำหากเรายังเป็นผู้อยากจะครอบครองความยิ่งใหญ่นั่นก็แปลว่าเรากำลังถูกกิเลสหลอกลวงและจะเป็นการทำร้ายทำลายตัวเองที่สุดผู้คนก็จะเกลียดชังเราผู้คนก็จะเบื่อหน่ายเพราะก็ไม่มีใครที่ <coughs> จะ ไม่รู้เท่าทันทุกคนก็มีสติมีปัญญาทุกคนก็มีมันสมองอาการที่พูดแสดงคำอาการทางกายทางวาจาทั้งหลายทั้งปวงนั้นบ่งบอกออกมาก็รู้ว่าเรานั้นกำลังเป็นผู้กำลัง <coughs> ต้องการสิ่งใดต้องการความยิ่งใหญ่ต้องการความยอมรับต้องการที่จะได้รับการสรรเสริญนั่นก็จึงกลายเป็นค่า คุณธรรมในตัวเองในที่สุดก็จึงฆ่าสังคมให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความ <coughs> เดือดร้อนให้เกิดความอิจฉาริษยาและเกิดความรู้สึกแห่งความไม่เสมอภาคนั่นก็แปลว่าจิตใจของมนุษย์นั้นก็สามารถรับรู้ได้หากใครไม่ทำใจเป็นกลางไม่ตั้งอยู่บนความยุติธรรมและปล่อยวาง สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมแห่งความเดือดร้อนสังคมแห่งความแตกแยกสังคมสังคมแห่งการแบ่งชนชั้นวรรณะเหล่านั้นถ้าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ก็จะต้องให้เกียรติให้ต้องให้ความรู้สึกให้ความเข้าใจว่าทุกคนมีสถานะเดียวกันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการอะไรจากคำพูดของคนอื่นที่มาทำร้ายทำลายกดดันเรากดขี่ข่มเหงหรือทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ บ่งบอกถึงสถานะที่ตกต่ำเราก็ไม่ควรจะทำกับใครเราก็ควรจะให้เกียรติกับทุกคนควรจิตแสดงอาการออกมาด้วยความเข้าใจด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความยุติธรรมและด้วยความถูกต้องด้วยมารยาททั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องมีปัญหาหากเราได้มาจากการที่เราใช้สถานะที่ไม่ถูกต้อง อะไรที่ อะไรที่ได้มาไม่ถูกต้องสิ่งนั้นก็จะต้องจากเราไปการจากก็จะกลายเป็นการจากที่ทำร้ายทำลายการจากที่ทำให้เกิดความแตกแยกการจากทำให้เกิดความเสียหายไม่มีการ ไม่มีความเข้าใจและไม่ได้มีการทำให้เกิดประโยชน์ใดๆเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่า ผู้ใดก็ตามไม่ทำใจเป็นกลางผู้นั้นจะไม่สามารถเข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์สูงสุดได้หากว่าเราจะต้องพิจารณาในข้อของการฆ่ากิเลสแล้วเราก็จะต้องเป็นผู้ไม่เข้าข้างตัวเองดัง เช่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าธรรมะที่เราจะทำให้กิเลสขาดลงด้วยเกิดปัญญานั้นก็จะต้องเป็นธรรมะที่มีทั้งอุเบกขาเป็นตัวยืนยันเป็นหลักเสาเป็นความยิ่งใหญ่ในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั้นไม่ว่าจะเป็น สติธรรมวิจยะไม่ว่าจะเป็นปิติเป็นปัสสัทธิไม่ว่าจะเป็นวิริยะไม่ว่าจะเป็น สมาธิในที่สุดก็จะต้องเป็นอุเบกขาเพราะฉะนั้น ใครก็ตามไม่มีจิตใจที่เป็นอุเบกขาก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไม่สามารถเข้าถึงความเป็นจริงเข้าถึงความเป็นกลางได้แม้แต่พรหมนั้นก็ยังต้องมีความเมตตามีความกรุณามีมุทิตาและก็มีอุเบกขาอุเบกขาจึงเป็นธรรมะยิ่งใหญ่เป็นธรรมะที่ไม่เกิดความหวั่นไหวธรรมะไม่เกิดความสูญเสียและไม่เป็นความผิดพลาดเราทั้งหลายหากเป็นผู้มีใจเป็นกลางเป็นผู้มีใจไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งและไม่เป็นผู้เกียจชังสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความเข้าใจเราก็จะกลายเป็นผู้มีความยุติธรรมเหมือนผู้พิพากษาต้องวางใจให้เป็นอุเบกขาวางใจให้เป็นกลางรู้เท่าตามความเป็นจริง ก็จะเกิดความสงบร่มเย็นเกิดความสุขุมรอบคอบเกิดการตัดสินใจที่ถูกต้องเกิดความ สุขในทั้งตัวเองและในสังคมผู้ใดก็ตามไปอยู่ในหมู่คณะใดๆหากว่าเป็นบุคคลที่มีความหมายบุคคลที่ มีความรับผิดชอบใดๆก็ต้องทำใจให้เป็นอุเบกขาทำใจให้เป็นกลางยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่าเรานั้นทำให้ดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดเหมือนกับพ่อแม่หลายคนนั้นไม่วางใจให้เป็นอุเบกขาต่อคนที่อยู่ในครอบครัวห่วงลูกห่วงหลานยึดมั่นจนไม่จบไม่สิ้นและจึงกลายเป็นผู้ทำร้ายทั้งตัวผู้ที่ถูกรักถูกปรารถนารวมกระทั่งถึงทำร้ายทำลายตัวเองไม่ปล่อยวางไม่เข้าใจว่าทุกคนนั้นก็มีกรรมเป็นของของตนทุกคนนั้นก็จะมีวาระในการมาเกิดทุกคนนั้นก็อยู่ในฐานะที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้ เราก็มีเพียงแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด และก็ปล่อยวางอะไรจะเกิดก็เป็นเรื่องของแต่ละคน เราจะไปห้าม เราจะไปขวาง เราจะไปยื้อ เราจะไปหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เหมือนฝนจะตกเราไม่พอใจ เราเกลียดชัง เราไม่ชอบ เราเกิดความยุ่งยากลำบาก ถึงเราจะร้องตาย คาที่ก็ไม่มีความสามารถที่จะยุติผลได้ ถึงคราวที่เขาจะตกเขาก็จะตก ถึงคราวที่เขาจะหยุดก็หยุดใจ เราก็เป็นอุเบกขาร่มเย็นรู้ว่าถึงเวลาถึงการอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับความเป็นจริง และก็ปล่อยให้มันผ่านไป แก้ไขกันไป และก็ อยู่กับความ อยู่กับความพอดี อยู่กับความพอใจ แล้วก็อยู่กับความพอแล้ว นั่นก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีความหวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็จะกลายเป็นคนไม่มีเวร ไม่มีกรรม ไม่มีความเร่าร้อน และไม่มีปัญหา เมื่อไม่มีปัญหาสมาธิปัญญาทั้งหลายทั้งปวงก็จะผุดโผล่ขึ้นมา ทำให้เรานั้นเห็นตามความเป็นจริง ถึงจะเร่าร้อน ถึงจะทุกข์ทรมานไปอย่างไรก็ตาม เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ มีแต่ทุกข์ซ้ำซ้อน หลายคนต้องเจอปัญหาของชีวิตก็พากัน <coughs> วิตกกังวล พากันยึดมั่นถือมั่น และในที่สุดเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นก็กลายเป็นทุกข์ซ้ำซ้อน เราจะต้องเป็นผู้ที่เมื่อเจอปัญหาแล้วก็ค่อยแก้ไปและวางใจให้เป็นกลางได้แค่ไหนก็แค่นั้นดีที่สุดก็ปล่อยวาง และในที่สุดทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องตายแล้วก็ต้องตายก็เป็นสิ่งสมมุติ หากเราไม่สามารถทำปัญญาให้เกิดขึ้นได้ ว่าในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนั้นยังเข้าไปค้างคาอยู่ในจิตใจเรา เราก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้บอกได้สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเที่ยงเลย แม้แต่ตัวเราก็ไม่เที่ยง ข้าวของก็ไม่เที่ยง ลูกหลานสามีภรรยา <coughs> บิดามารดาก็ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วมันทนอยู่ไม่ได้ มันเป็นทุกข์ มันจะต้องเปลี่ยนสถานะ ค่อยๆเปลี่ยนไปในที่สุด มันจะบังคับบัญชาไม่ได้ มันต้องจากเราไป หากเราใช้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องของพระไตรลักษณ์ เราก็จะกลายเป็นปอน เป็นผู้ปล่อยวาง ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่เข้าไปติดค้างกับสิ่งใด หลายคนนั้น <coughs> หลายคนนั้นหลอกตัวเองว่าเราสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราควบคุมผลของเราได้ เราควบคุม <coughs> ชื่อเสียงของเราได้ เราควบคุมครอบครอง ทรัพย์สินสมบัติของเราไม่ให้เปลี่ยนแปลงได้ เราจะไม่มีวันเสื่อมสลายพังทลาย เราควบคุมตัวเราเองได้ แต่ในที่สุดก็ไม่มีใครควบคุมตัวเองได้ รวมกระทั่งถึงการที่คนทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้ ปรารถนาอยากจะได้มีชื่อเสียงเกียรติยศ อยากได้มีอำนาจวาสนาบารมี ถ้าไม่เป็นผู้เข้าถึงความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องจากเราไปเกิดซึ่งตั้งอยู่ดับไป เราจะไปจริงจัง เราจะไป แสดงอาการที่ทำให้เกิดเป็นโทษเป็นภัยแสดงให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมเกิดการขัดแย้งเกิดการเกลียดชังกันเราจะทำไปเพื่ออะไรและทำไปในที่สุดผลกรรมก็จะตามมามีแต่ความเสียหายมีแต่ความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำทุกวินาทีทุกโอกาสที่เรามี <coughs> มี ความสามารถหรือมีความเกี่ยวข้องก็แสดงตัวแสดงตนให้เป็นไปด้วยความเป็นกลางด้วยความเมตตาด้วยความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญาอย่าได้ใช้อารมณ์ที่มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นที่มีแต่ความ <coughs> เกลียดชังหรือมีแต่การปรารถนาครอบครองเข้ามาทำให้เกิดอารมณ์เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นแล้วคนไม่มีสติไม่มีปัญญาก็จะต้องตอบสนองอารมณ์ไปด้วยเพื่อความสะใจด้วยความพอใจด้วยความเข้าใจผิดว่าเราแสดงบทบาทอะไรไปนั้นจะเป็นการทำให้ตัวเองนั้นได้ครอบครองได้เป็นผู้มั่นคงและเป็นผู้ยิ่งใหญ่แท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ใดๆสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมควรจะทำใจให้เป็นกลางควรจะทำใจให้เป็นความร่มเย็นมีความเมตตาปรารถนาดีเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับรู้และก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลนั่นก็จะเป็นบุคคลที่ปล่อยที่วางพระพุทธเจ้าก็ให้บรรดาผู้ที่ปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์ก็จะต้องเป็นผู้มีจิตใจอุเบกขาทั้งบรรดามนุษย์บุคคลที่เกี่ยวข้องและบรรดาอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์กรรมฐานอารมณ์แห่งการทำสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหากเคยเกิดขึ้นกับเราเราก็ยึดมั่นถือมั่นเราเป็นผู้ไม่ปล่อยไม่วางไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้วมันจะต้องจากไปไม่ได้มาอยู่ถาวรไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเหมือนความฝันและก็จะต้องดับไปเปลี่ยนไปวันรุ่งขึ้นวันใหม่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปใหม่โลกใบนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลงเราจะไปยึดมั่นถือมั่นเราจะไปเอาเป็นเอาตายกับเรื่องที่ผ่านมาก็ไม่ประโยชน์เราควรจะใช้ สถานการณ์ต่างๆเพื่อที่จะอบรมสั่งสอน เพื่อที่จะอบรมสั่งสอนจิตใจตัวเองเพื่อให้ทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไปนี่ก็เป็นสถานะของผู้ที่จะปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปนั่งหลับตาเราสามารถที่จะลืมตาเดินไปไหนพบผู้คนใดๆทำใจให้เป็นอุเบกขาอย่าไปแสดงตัวแสดงตนผู้ยิ่งใหญ่อย่าไปต้องการความยอมรับสรรเสริญใดๆทั้งสิ้นเราเป็นผู้อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความพอใจอยู่กับความพอแล้วอยู่กับความพอดีนั่นก็จะทำให้เรารักษาสถานะของธรรมะได้พระพุทธเจ้าไม่ให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงทำให้จิตใจตัวเองกระสับกระส่ายวุ่นวายไม่ให้ไปคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ปล่อยไม่วางไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับข้าวของใดๆที่เราจะไปยึดที่เราจะไปครอบครองจะทำให้เรานั้นวิตกกังวลและจะทำให้เรานั้นเสียสถานะของจิตใจ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาก็จึงต้องไปหาบุคคลใกล้ชิดที่มีอาการแห่งการเข้าใจธรรมชาติและเป็นผู้เรียนรู้ธรรมชาติปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวางเป็นผู้ไม่ปล่อยปละละเลยแต่ก็เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นผู้เอาเป็นเอาตายกับเรื่องต่างๆที่ได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันก็จะทำให้เราสามารถก้าว ข้ามพ้น เรื่องของความวุ่นวายฟุ้งซ่านรำคาญใจกระสับกระส่ายรวมกระทั่งถึงสับสนในจิตใจเพราะเข้าไปยึดทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนเป็นปรมัตถสัจจะก็คือเป็นสิ่งความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีสถานะแห่งความ <coughs> มั่นคงถาวรทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงไปช้าหรือเร็วและไม่มีตัวตนและกระทั่งตัวเราก็ไม่มีตัวตนวันนี้นั่งอยู่มีตัวมีตนไปผ่านไปอีกห้าสิบปีก็ไม่มีตัวเราอยู่ที่นี่แล้วไม่มีสถานะของตัวเราอีกแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราไม่สามารถรักษาสถานะของตัวเราเองได้ในทำนองเดียวกันบุคคลที่เราไปเกี่ยวข้องก็ไม่มีสถานะเหมือนเดิมอีกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปและก็จะต้องจากกันจะต้องเสื่อมสลายและพังทลายไปใครก็ตามได้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในเรื่องของพระไตรลักษณ์เข้ามาพิจารณาในทุกเรื่องก็จะกลายเป็นคนไม่สร้างเวรสร้างกรรมไม่สร้างอุปสรรคและไม่เป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสก็จะได้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้เข้าถึงการประพฤติปฏิบัติเหลือแต่การที่จะเจรไนขัดเกลาตัวเองให้ได้เกิดการพัฒนาอันสูงสุดธรรมะเป็นของประเสริฐธรรมะเป็นสำหรับคนสำหรับคนที่มีปัญญาเป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นผู้ที่เข้าใจและเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิดังนั้นเมื่อเราได้อยู่ใน เส้นทางเมื่อเราได้อยู่กับบรรยากาศของการบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์ก็จะต้องรักษาธรรมะข้อที่พระพุทธเจ้าได้เห็นเป็นข้อสำคัญและก็เป็นบารมีอันยิ่งใหญ่เป็นบารมีข้อสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องทำก็คืออุเบกขาบารมีบัดนี้ก็ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำนั้นจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้รับพรอันประเสริฐได้รับความเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองดูแลปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอวงคุณวิชาคุณพานความยากจนหนี้สิน โรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารทั้งหลาย ให้มาลายให้ไปให้ยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นขอทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพนามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้มี ความสำเร็จในทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัวและในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภและในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความสำเร็จทางธรรมอันสูงสุดได้เป็นผู้เข้าถึงโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปจงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ได้เกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ